รถยนต์เบรกแล้วพวงมาลัยสั่นเบรกสู้เท้าเป็นอะไรแก้ไขแบบไหนจะได้ไม่เสียหาย เรามาพูดถึงอาการความผิดปกติของระบบเบรกที่เจอกันบ่อยๆ อาการก็คือเวลาที่เราขับรถที่ความเร็วหนึ่งแล้วแตะเบรกเบาๆเนี่ยรถเกิดอาการสั่นนะครับสั่นถึงพวงมาลัยหรือว่ามีอาการสั่นสู้บริเวณแป้นเบรกที่เท้าจนรู้สึกได้นะครับ อาการนี้ส่วนใหญ่เกิดจากจานเบรกนะครับด้านหน้าเนี่ยเกิดการบิดตัวสาเหตุส่วนใหญ่อาจจะเกิดจากนะครับเราขับรถมาร้อนๆใช้เบรกเยอะๆโดยเฉพาะรถเกียร์ออโต้นะครับเบรกด้านหน้าจะร้อนมากแล้วเรามาล้างรถนะครับหรือว่าฉีดน้ำโดยตรงเข้าไปโดยบริเวณจานเบรกที่เป็นดิสเบรกแบบนี้ด้านหน้าโดยตรงเหล็กร้อนนะครับเจอกับน้ำเย็นมันเกิดการบิดตัวได้นะครับหรือนะครับอาจจะเกิดจากตัววัสดุของจานเบรกนะครับคุณภาพไม่สูงมากนะครับก็ทำให้เกิดการบิดตัวได้เมื่อเราใช้เบรกหนักๆเช่นกันดังนั้นรถใครที่เจออาการแบบนี้นะครับให้นำรถเข้าอู่เข้าศูนย์บริการนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คระบบเบรกนะครับส่วนใหญ่ให้ทำการเจียจานเบรกนะครับพร้อมกับเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่สำหรับในเรื่องของการเจียจานนะครับจานเบรกนะครับมันมีความหนาและมีมาตรฐานกำหนดอยู่นะครับแต่ละจานว่าควรบางเนี่ยไม่เกินกี่มิลลิเมตรนะครับซึ่งคันนี้นะครับ Honda City เนี่ยไม่ควรบางเกิน 19 มิลลิเมตรนะครับครูตั๋งดูจานเบรกแล้วเนื่องจากเขาเคยเจียจานมาวัดดูแล้วนะครับอยู่ที่ 19 มิลแล้วนะครับอยู่ระดับต่ำแล้วเจียมากกว่านี้ไปอาจจะเกิดจานแตกจานร้าวได้เวลาใช้งานนะครับและอาจจะเกิดจานบิดตัวอีกก็เลยแนะนำให้น้องเจ้าของรถนะครับทำการเปลี่ยนจานเบรกใหม่นะครับคู่หนึ่งนะครับเช็คราคาแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาทนะครับเบ็ดเสร็จรวมเปลี่ยนก็ประมาณ 2,000 นิดๆทดสอบให้น้องเจ้าของรถลองขับดูนะครับก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติอาการก็หายไปเลยนะครับดังนั้นรถใครนะครับที่มีอาการนี้นะครับถ้าหากไปเจียจานเบรกให้ช่างตรวจเช็คดูด้วยว่าความหนาของจานเบรกเนี่ยยังใช้ได้หรือไม่นะครับหากมันบางไปแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนจานเบรกใหม่เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบนะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาที่เราขับรถนะครับใช้เบรกมาเยอะๆมาจอดนะครับไม่ควรจะฉีดน้ำนะครับเข้าไปที่ล้อโดยตรงไปโดนจานดิสเบรกคู่หน้าโดยตรงนะครับหรือว่าใช้วิธีการล้างรถนะครับเพราะถ้าฉีดเข้าไปโดนโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้จานเบรกเกิดการบิดตัวเกิดการคดได้นะครับในขณะที่เราขับอยู่ถ้าหากโดนฝนนะครับมันมีล้อแม็กป้องกันจานเบรกอยู่นะครับมันจะไม่โดนโดยตรงนะครับจะไม่ค่อยเป็นไรแต่ถ้าฉีดน้ำเข้าไปโดยตรงเนี่ยจะอาจจะเกิดความเสียหายต่อจานเบรกระบบเบรกนะครับมีความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยถ้าหากเราเบรกแล้วมันมีอาการผิดปกตินะครับก็ให้ช่างทำการตรวจเช็คระบบเบรกได้เลยชิ้นส่วนไหนมีปัญหาก็ให้ทำการแก้ไขนะครับให้กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งของตัวเองและเพื่อนร่วมทางใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ